สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงจืดฟักนะคะ พี่น้องใส่หมูสับปั้นก้อนค่ะ หมูสับนี่ค่ะ พี่น้องหนูใส่ไว้ก็มีซีอิ๊วขาวแป้งมันแล้วก็พริกไทยดำค่ะหนูใส่ไว้แต่หนูบ่ทันได้คลุกเคล้านะคะ พี่น้องหนูอยากให้พี่น้องเห็นก่อนว่าหนูใส่อีหยังลงไปเนี่ยนะคะ พี่น้องอยากให้หมูนุ่มนะคะ ใส่แป้งมันกับน้ำลงนิดนึงนะคะ พี่น้องแล้วก็หนูก็ใส่ซีอิ๊วแล้วก็เอ่อพริกไทยนะคะแค่นั้นแหละค่ะ ส่วนหมกฟักหนูก็หั่นไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดหอมสดค่ะ แล้วก็จะมีหาผักชีค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ เมนูนี้นะคะ พี่น้องหนูจะบ่ใส่กระเทียมนะคะ เพราะว่ามันจะตัดกันกับกลิ่นผักฟักค่ะ หนูก็จะใส่พริกไทยกับรากผักชีเนาะค่ะ ขาดบ่ได้คือรากผักชีค่ะ พี่น้องจะซอยเฮ็ดให้แกงจืดเฮานี่หอมชวนกินเนาะค่ะ ส่วนเมนูถ้าสมมุติแกงใส่หมูก็ได้นะคะ พี่น้องแกงใส่ไก่ก็ได้ใส่บักนาวดองลงไปเนาะค่ะ แต่ว่าผู้เฒ่าบ้านหนูค่ะ พี่น้องจะน่ายค่ะ เราบ่กินแบบเปรี้ยวๆแล้วค่ะ พี่น้องหนูก็เลยสิแกงใส่หมูสับนะคะ เอาละค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปผสมหมูให้มันเข้ากันดีๆก่อนค่ะเดี๋ยวจะมาปั่นก่อนใส่ลงหม้อนะคะ พี่น้อง ส่วนน้ำน้ำนะคะ ที่หนูตั้งไว้นี่ก็จะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาเองค่ะ พี่น้องสิบ่มีแบบน้ำสต๊อกไก่หรือน้ำอิหยังน้ำซุปไก่บ่มีค่ะ ซุมื้อนี้หนูจะใส่เป็นน้ำธรรมดาค่ะ ใส่ลงไปนะคะ พี่น้องก่อนอื่นหนูก็จะใส่พริกไทยลงไปเลยค่ะ พริกไทยเฮาบ่ต้องบุบก็ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าลงไปในหม้อแล้วมันจะแตกเปื่อยออกมาเองค่ะ หรือเฮาอยากให้หอมแห้งๆเผ็ดหลายๆก็บุบก็ได้ค่ะรากผักชีสามสี่รากใส่ลงไปค่ะ นี่นะคะพี่น้อง กระทาให้น้ำเดือดค่ะ ที่จริงนะคะพี่น้องเวลาเฮาใส่หมูลงไปเนาะค่ะเฮาสิบ่ต้องให้ทาให้น้ำเดือดก็ได้ ให้เป็นแค่ฟองอากาศข้างๆหม้อก็ได้เนาะค่ะแต่ว่าหมูนี่มันจะใส่หลังสุดนะคะพี่น้องรอบนี้สุดครั้งไหนมันจะใส่หมูลงไปเลยค่ะแล้วค่อยใส่อย่างอื่นแต่รอบนี้มันจะใส่หมูหลังสุดหลังจากน้องใส่บักฟักหรือปรุงเอียงแล้วเรียบร้อยเขาจะใส่ลงไปเนาะค่ะนี่คือแบบการเฮ็ดกับข้าวของหนูค่ะ การเฮ็ดอาหารเนาะค่ะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้น หรือว่าแต่ละคนก็จะบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้องแล้วแต่เฮาถนัดเนาะค่ะถนัดจังใดก็เฮ็ดจังซั่นขอให้ถูกปากเฮาก็พอค่ะพี่น้อง หนูเฮ็ดคลิปมาเนี่ยค่ะพี่น้องสามปีแล้วหนูก็บ่ฮู้ว่ากับข้าวหนูสิกินอีหยังเนี่ยค่ะพี่น้อง ก็วนเวียนอยู่สิเนาะค่ะแต่ละมื้อนี่ที่เฮ็ดนี่คือคือเฮ็ดกินเลยค่ะพี่น้องค่อยได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดแล้วเขาถ่ายคลิปก็บ่กินบ่แม่นเนาะค่ะกับข้าวบางมื้อก็ซ้ำกันแน่เพราะว่า แซ่บมักก็สิกินส้มตำก็คือส้มตำจังซี่ค่ะก็ ซ้ำๆกันแน่เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ อาจจะเป็นแบบ ไก่จะเยอะนะคะบ้านหนูของหนูนี่ไก่นี่จะหลายแห้งเมนูไก่เนาะค่ะ แต่ละคลิปนี้เฮ็ดลงไปคือกินเบิดค่ะใส่เห็ดหอมสดลงไปค่ะ นี่ค่ะเห็ดหอมก็หัวใหญ่ๆดอกใหญ่ๆค่ะแล้วหนูก็จะบ่เอาขาออกนะคะพี่น้องว่าหนูชอบกินขามันค่ะมันจะเหนียวๆดึมๆดีเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแต่ว่าต้องเป็นเห็ดหอมสดด้วยค่ะพี่น้องค่อยสิกินขามันได้ค่ะ เอาละจ้ะเดี๋ยวหนูตั้งน้ำให้เดือดจะข้าวหนึ่งค่ะพอสมมติใส่อย่างอื่นลงไปอีกค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะหนูก็จะใส่ฟักลงไปค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ข้าวสตุ๋นใส่กับขาเป็ดกันนะคะพี่น้องสะโพกเป็ดนะคะแกงจืดฟักใส่เป็ดนะคะพี่น้องแล้วก็ใส่บักนาวดองกับแซ่บเพื่อกันนะคะแต่ว่าใส่จะสีกับแซ่บค่ะพี่น้องเมนูบักฟักนี่หนูชอบเปิดทุกทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องบ่ว่าจะเอาไปแกงนะคะแต่บ่ชอบอย่างเดียวคือเอาไปผัดไข่หนูหนูบ่ค่อยมักเลยค่ะพี่น้องอีหยังที่เกี่ยวกับผัดไข่นะคะแต่ว่าเจ้านายหนูนี่มักหลายค่ะบ่ว่าแตงกวาผัดไข่ ฟักทองผัดไข่หรือว่า เอ่อบวบผัดไข่แล้วก็มักค่ะ เอาละค่ะที่หนูก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ใส่ลงไปประมาณช้อนกว่าๆค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ นี่ค่ะ ข้าวกับเปิดไฟ กลางๆหน่อยๆนึงนะคะพี่น้องข้าวกับตุนไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าฟักข้าวสุกดีค่ะนี่ค่ะพี่น้องโอ้เห็ดหอมค่ะพี่น้องกินหอมแห้งค่ะหนูมากมักกินเห็ดหอมหนูว่ามันหอมดีค่ะ นี่ค่ะแล้วพอตุนไปเรื่อยๆจนกว่าฟักสุกดีแล้วข้าวค่อยเอาหมูนะคะพี่น้องตักใส่แล้วสปั่นเป็นก้อนโรยๆลงก็ได้ค่ะแต่ว่าหนูบ่มีถุงมือค่ะพี่น้องหนูก็สตัก เอาช้อนตักใส่ลงไปเนาะค่ะแล้วก็ชิมรสมึงแค่นั้นแหละค่ะพี่น้อง ความแซ่บนะคะพี่น้องของแกงจืดฟักใส่หมูสับปั้นก้อนอยู่ที่รากผักชีค่ะน้ำซุปกับโบเกียวปันไดค่ะพี่น้องเพราะว่าแกงที่ฟักนี่มันจะมีความหวานของตัวฟักอยู่แล้วนะคะ ถ้าเน้นความหอมก็คือรากผักชีกับเห็ดหอมนะคะพี่น้องเห็ดหอมนี่บางคนก็บ่ชอบกินนะคะแต่ว่าถ้าบ่มีก็บ่จำเป็นต้องไปหาไปซื้อมาใส่ค่ะพี่น้องเขาบ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะเขาก็ แต่ว่าหาผักชีนี่พยายามหาถ้ามีหามาใส่ให้ได้ค่ะพี่น้องมันจะเพิ่มความหอมค่ะแต่ว่าแกงจืดฟักสะบถูกับกระเทียมเลยค่ะพี่น้องอย่าใส่ค่ะมันจะตัดกันเลยกับฟักค่ะพี่น้องบ่แซ่บนะคะอันนี้คือความรู้เล็กๆน้อยๆที่หนูเฮ็ดกับเขามากนะคะพี่น้องหนูก็ทดลองมันเบิดแล้วค่ะหนูก็เลยมาบอกมากล่าวนะคะพี่น้องบ่ได้ บ่ได้เก่งถึงขนาดสอนเลยค่ะพี่น้องแต่ว่านี่คือหนูเฮ็ดกินเนาะค่ะหนูก็เลยแบบ อันใดแซ่บบ่แซ่บกินแล้วบ่แซ่บหนูก็บอกตรงๆค่ะเพราะว่า คือสิบ่หวงสูตรบ่บ่มีหยังดอกเพราะว่าหนูบ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดหยังนี่คือเฮ็ดให้เบิ่งเลยล่ะว่าตามสไตล์หนูเป็นจังซี่ นี่ค่ะเห็ดหอมเฮาก็บังหน่อยๆนึงค่ะพี่น้อง หอมหวนๆเอาละค่ะเดี๋ยวหนูต้มให้เดือดจะข้าวนึงค่ะ เอาละค่ะพอบักฟักเริ่มสุกนะคะพี่น้องเราก็จะใส่หมูที่หนูคลุกเข้าแล้วนะคะพี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะ มักก้อนใหญ่ก้อนน้อยใส่ให้ถูกปากเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ต้มไปอีกจักห้านาทีค่ะจนกว่าหมูจะสุกดีนะคะพี่น้องก็ชิมรสเบิ่งค่ะว่าน้ำซุปของเฮานี่นัวพอหรือยังค่ะมีความเข้มความหวานของน้ำซุปกลมกล่อมหรือยังนะคะพี่น้องเฮาก็ปรุงให้ถูกปากเจ้าของค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องแกงจืดฟักใส่หมูปั้นก้อนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวหนูต้มไปเรื่อยๆจนสุกเดี๋ยวหนูสมาตักใส่ชามให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะจ้าพี่น้องแกงจืดฟักใส่หมูปั้นก้อนนะคะพี่น้องหมูสับนะคะที่หนูมักให้เบิ่งนี่ค่ะพี่น้องนวดให้เข้ากันดีๆค่ะพี่น้องแล้วก็เอามาตักใส่เป็นก้อนเป็นก้อนนะคะเฮ็ดกับน้ำซุปหอมๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะใส่ผักชีโรยหนาค่ะพี่น้อง ผักชีโรยหนาคือบานนะคะพี่น้องแล้วน้ำซุปของหนูจะกลมกล่อมนะคะความหวานของมันจะอยู่ที่ฟักเลยค่ะพี่น้องหนูจะบ่ใส่น้ำตาลเลยค่ะหนูจะใส่แค่ผงปรุงรสซีอิ๊วขาวแค่นั้นนะคะพี่น้องเราจะโบกความหอมด้วย ผักชีแล้วก็รากผักชีค่ะพี่น้องลงไปค่ะพี่น้องสดฮ้อนๆค่ะพี่น้องเป็น เมนูที่หนูโปรดปรานมากเลยเมนูเกี่ยวกับบักฟักค่ะ แต่ว่ามีสิ่งเดียวที่หนูบ่ชอบเลยค่ะพี่น้องคือเอาไปผัดใส่ไข่ หนูจะบ่มักประเภทว่าฟักผัดไข่นะคะพี่น้องแต่เอามาแกงจืดแกงอ่อมนี่โอ้สุดยอดค่ะหนูมักหลายค่ะพี่น้องนี่ค่ะแกงจืดฟักใส่หมูปั้นก้อนใส่เห็ดหอมสดค่ะพี่น้องสุดยอดความแซ่บความหอมค่ะพี่น้องนะคะหนูก็เฮ็ดให้เบิ่งคร่าวๆนะคะพี่น้อง เอ่อส่วนรสชาตินี้แล้วแต่พี่น้องนะคะเอาให้ถูกปากเจ้าของเลยค่ะพี่น้องเฮ็ดแบบคือหนูก็ได้แต่ว่าเอาให้ถูกปากเจ้าของแล้วก็ ที่สำคัญคืออย่าใส่กระเทียมนะคะสำหรับหนูนี่คิดว่ากระเทียมกับฟักมันตีกันบ่แซ่บบ่หอมค่ะพี่น้องใส่แต่รากผักชีกับใบผักชีนี่เอาอยู่เลยนะคะพี่น้อง เอาละค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เขามาบอกน่วงหัวมวนเขามากินเขาหัวผ้าค่ะพี่น้องตั้งแต่สองสามปีที่แล้วจนฮอดปีนี้นะคะที่ยังเป็นหมู่เป็นพวกกันคือเก่าค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆมาค่ะที่นี่มากินแกงจืดฟักสดร้อนๆด้วยกันค่ะแซ่บๆจ้า